สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดินหน้าให้ถึงที่สุด ทนายอนันต์ชัยขึ้นสภ.โพธาราม ติดตามคดีเอ๋ปารีณา เผยมีบิ๊กเซอร์ไพรส์จนรัฐบาลเต้น ทนายอนันต์ชัย ไชยเดช พร้อมด้วย 7 องค์กรคนพิการ ได้เดินทางมาที่สภ.โพธาราม จังหวัดราชบุรี เพื่อมาติดตามสอบถามในเรื่องคดี ที่นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.เขต 3 ราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ แจ้งความดำเนินคดีกับนายอนันต์ชัย ไชยเดช นายชูศักดิ์จันทยานนท์ ประธานมูลนิธิออทิสติกไทย และนางสาวเพียงฝัน นาคสุขไพบูลย์ นักเรียนทุนแพทย์ปริญญาเอกในประเทศอังกฤษ กับพันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโพธาราม นายอนันต์ชัยกล่าวว่า วันนี้แค่จะมาดู นางสาวปารีณาแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครบ้าง ซึ่งตนก็ขอชี้แจงกับทางตำรวจตามสิทธิ ซึ่งถ้าคดีไม่เข้าองค์ประกอบ ตนกับ 7 องค์กรนั้นจะทำการฟ้องกลับ โดยไปฟ้องที่ศาลเพื่อไม่ให้ทางตำรวจนั้นยุ่งยาก เพราะตำรวจก็มีคดีอยู่มากมาย จึงไม่ต้องการให้เป็นภาระของเจ้าหน้าที่อีก และต้องการที่จะให้เป็นคดีตัวอย่างด้วย จะไม่ทำให้เจ้าหน้าที่เดือดร้อน เพราะการแจ้งความทิ้งไม่ได้หวังผลอะไร จะทำเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเสียเวลา นอกจากนี้ตนก็จะไปยื่นร้องกับอีกหลายหน่วยงาน ซึ่งนางสาวปารีณาเป็นผู้แทนของประชาชน ต้องดูแลประชาชน ไม่ใช่มาไล่ฟ้องประชาชน นางสาวปารีณานั้นจะต้องเจอกับตนเอง เจอกับคนอื่นไม่เหมาะ เพราะตนนั้นจะเดินหน้าให้ถึงที่สุด ซึ่งมีรายชื่อของคนพิการมากกว่า 3,000 คน ที่จะไปยื่น เป็นเหมือนเสบียงให้เราไปยื่นได้ทุกที่ ด้านนายชัชนันท์ ภักดีสุผล เจ้าหน้าที่จากมูลนิธิออทิสติกไทยเผยว่า ตนมาในนามตัวแทนองค์กร ตนไม่ได้โกรธแค้นอะไรกับนางสาวปารีณา แต่ทำไมนางสาวปารีณาถึงมาว่าเด็กออทิสติก หรือไปทำให้นางสาวปารีณาเดือดร้อน ซึ่งตนอยากจะบอกว่าเด็กออทิสติกนั้นเป็นเด็กที่มีความบกพร่องทางสมอง แต่มีความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน ซึ่งด้านหนึ่งเก่งกว่าคนปกติ จึงอยากจะถามนางสาวปารีณาว่ามาทำร้ายคนพิการได้อย่างไร ขอให้หยุดเล่นเถอะ อย่ามารังแกคนพิการอย่างพวกผมเลย ต่อมาพันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์ผู้กำกับการสภ.โพธาราม ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยได้มาพบกับทนายอนันต์ชัยพร้อมกับบอกว่านางสาวปารีณานั้นมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับนายอนันต์ชัย ไชยเดช นางสาวอรัชพรหรือก้อยโภคินภากร ดารานักแสดง และนายชูศักดิ์จันทยานนท์ประธานมูลนิธิออทิสติกไทยในข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ส่วนนางสาวเพียงฝันนาคสุขไพบูลย์นักเรียนทุนแพทย์ปริญญาเอกในประเทศอังกฤษยังไม่มีการแจ้ง ซึ่งคดีดังกล่าวนั้นได้ถูกตรวจสอบ IP address ของผู้ที่ใช้ Facebook ว่าจะใช่ตัวตนของบุคคลทั้ง 3 หรือไม่ ซึ่งภาค 7 พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีดังกล่าวเกี่ยวกับเรื่องทางเทคโนโลยี จึงส่งสำนวนคดีไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบช.สอท.โดยตรง ซึ่งนางสาวปารีณาได้แจ้งความนายอนันต์ชัยที่นายอนันต์ชัยนั้นได้ลงเฟซบุ๊กกล่าวหาด้วยข้อความทำให้เสียหาย หลังจากได้รับคำตอบจากพันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์ผู้กำกับการสภ.โพธารามว่าสำนวนคดีนั้นถูกส่งไปที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทางนายอนันต์ชัยพร้อมกับ 7 องค์กรคนพิการและรายชื่อผู้พิการกว่า 3,000 รายชื่อจะไปยื่นหนังสือร้องเรียนและขอความเป็นธรรมต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยตรงและที่สำคัญเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์จะไปยื่นหน่วยงานที่เชื่อว่ารัฐบาลจะไม่สามารถอยู่นิ่งได้ถึงขั้นรัฐบาลต้องเต้นเพื่อเอาผิดกับนางสาวปารีณาแต่ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าจะไปยื่นที่ไหนและเมื่อไหร่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ